วันนี้มี แปดขีดสิบแปด เข้าเพิ่มอีกหนึ่งคู่นะคะ สภาพสวยนางฟ้าเลยนะคะ ตัวนี้รหัสสินค้า สี่หนึ่งหนึ่ง นะ ถ้าสนใจแจ้งรหัสตัวนี้มาหาน้ำตาลได้เลย สี่หนึ่งหนึ่ง นะคะ ตัวนี้ แปดขีดสิบแปด นะคะ ยางรถไถคู่หน้านะคะ รถแทรกเตอร์ สี่สิบห้าถึงห้าสิบเอ็ด แรงม้ายันมาคูโบต้าใส่ได้หมดเลยนะคะ สี่สิบห้าถึงห้าสิบเอ็ด แรงม้าขอบ สิบแปด เนาะ สภาพน้องสวยตามคลิปเลยนะคะ ไม่ปะไม่รั่วนะคะ ขอบกระทะไม่บิ่นไม่แตกนะคะ ไม่มีแผลเลยนะสำหรับตัวนี้ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ยี่ห้อดันลอปยางเปอร์เซ็นต์แท้มือสอง ไม่ใช่ยางหล่อดอกนะคะสำหรับคู่นี้น้ำตาลขอปล่อยที่ราคาคู่ละ สองพันเก้าร้อย บาทนะคะ ราคานี้ส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านมีบริการเก็บเงินปลายทางนะ อยู่พื้นที่ห่างไกลหรือว่าเก็บเงินปลายทางไม่บวกไม่ชาร์จเพิ่มแล้วนะคะ สองพันเก้าร้อย บาทนะ ยี่ห้อดันลอปนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจทักหาน้ำตาลได้เลยเบอร์โทรศัพท์ ไอ ดี ไลน์ตามนี้เลย หรือมารับเองหน้าร้านกันก็ได้นะคะ ร้านเราวรทิพย์แทรกเตอร์ ตั้งอยู่ที่ตลาดท่ามะเขืออำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ สนใจแจ้งรหัส สี่หนึ่งหนึ่ง มาหาน้ำตาลได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ